อ่าพี่น้องมื้อนี้อ่าสิไปส่งแม่ใหญ่นะพี่น้องซื้อกุ้งให้เพิ่นโลนึงพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง ขี่รถขี่รถเมื่อและเมื่อบ้านนั้นใหญ่ๆเลยกันนะ
<laughs>
สวัสดีพี่น้อง
คือจะได้ฮอดบ้านก่อนแล้วว่าซั่น
เออ
เออ
เมื่อบ้านยิ้มอยู่แล้วเจ๊
ยิ้มเป้ยๆอารมณ์ดีแท้ๆ
ไอ้บ่ถามกันยิ่งได้ เออเขาก็จะได้เมื่อเออเขาก็ถามมันก็ยิ้มแล้ว
ใช้บอกว่าเออเพิ่นสิได้เมื่อ เออใช้บ่ถามกันนี่ใช้บ่เว้าหยังเพิ่นก็หัวได้
ว่าคงจะได้เมื่อเอ้าจุกนะแม่
เอาทุก
ขายอันบ่ใจก็สิไปส่งเพิ่นขึ้นรถซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่า
เออก็เอ๊ะเออ
จักเถิงบ่ได้เพิ่นสิได้มาอีกบาดนี้ ก็สิบ่เฮิงบ่ได้ดอกคือสิได้มาง่ายอย่างเนาะ <laughs>
จ้ามาง่ายบ่มาง่ายเวลาเดือนสี่
บางทีก็สิน่าสิได้ส่งเพิ่นเนาะพี่น้อง
แล้วพักมาเบิ่งให้อีกจ้างเนาะขนาดบอกโตบอกขนาดนั้นนะ
เอ
กามา
อจังมันมาบ่มาเพิ่นหา
ไป
<laughs>
เออหายไปยังมืดอยู่ หายไปยังมืดนะหายละ หายจะเอาได้เงินขอบมุกขอบใจหลายๆด้วยที่นางให้เกิดกันดีนี่บ่หายใจเจ็บใจขาดจ้าเกิดต่อไปห้ามาเถิดอาจจะให้ได้เห็นได้ ห้าโล อืมแต่ยา
ตกนะข้อยก็สิซักเมียนใส่เมียนอีหยังหั้นแหละ
คันว่าเงิน เออแล้วแต่นะนั่งคงเอามาให้เลย
เออ
คือใจคือใจว่าวันห้าบ่เสือห้าเจ็บเป็นเอ็นดูมันเสือโหแน่เท้าบ่ได้มา
พอ
ครับห้าบ่ได้ใส่เลย
ยังสั่งกันอยู่ โอ้ย ยังจะเอาแบกขึ้นส่งอยู่บ่เฮิงดอก <laughs> ว่างเวียกพุ่นละ เสร็จ
ค่ะ
ได้ข่าวนะข่าวได้
ยังยังให้ค่ารถแล้วพี่น้องเอ้ยว่าซั่น
เรื่องให้ค่ารถแหละ
<laughs>
ให้แล้ว
อ่าเพิ่นจะได้เมื่อพี่น้องนะ
ยังเงินให้แสนหนึ่ง
อืม
ได้เด้อค่ารถ
<laughs>
บ่แม่นสิตัวสิหอม
ฮอดแล้วแสนหนึ่งพอดีเนาะ
อ๋อ
โอ้ยเคี้ยวก็ให้ละสองแส
โอ
น้
ยายเขียว
โอ้ ยายเคี้ยวก็ให้ได้
<laughs>
ไอ้เพิ่น
เอ้าเขาว่าให้เขาว่าให้เขาสิไปตัวยังเนาะ
อืม
ยายเคี้ยวน่ะสอง
เถื่อนาเถื่อหน้าเพิ่นมักไว้เถื่อนาเถื่อในก็เอาไปหวาย
โอ้ เอามาตอนเพิ่นที่ละลายไว้
เพิ่นมักไว้
เขาว่ามันซักสิคงต่างหากเรื่องใหม่เฮา
อืม
เออว่ามันสิได้มากก่อนเดี๋ยวจะมาให้ต่างหากว่า
เอามาปาก่อน
อ่ะไปส่งก่อน
บ่หลายหันได้ก็ได้คะแนนไปให้เพิ่นที่หลายๆ
เอาไปบ่เขาไป
เออ
เพิ่นมาก
เลาะตลาดบ่บาดนี้ไปได้ไหม
เอาถุงมาเบิดจะเหี่ยวถุง
อืม
อืมไปไปย่าง
ไป
เอาไปส่งมันก่อนพี่น้องอันนี้เป็นของแจกของลุงๆให้นะพี่น้อง
เออของ
อ่า อืม
เบิดตัวแน่แล้วบ่ กดกระเบิดเท่านี้เอเลยทีนี้
กาแฟเด้
นี่เด้นะบานี่
<laughs> ครบแล้วอาจารย์
ครบแล้ว
<laughs> ไปพี่น้องไป อืม
เออเออ
อ่า
อยู่ดีไม่แห้งกันหักใช้กันอะไร
ยังมันก็จะได้มาอีกเลยเนาะพี่น้องบ่เฮิงเนาะเพิ่นก็ได้มาอีกพี่น้องเพราะว่า ก็ คันเพิ่นมาเนาะพี่น้องเราก็ยังบ่รู้เนาะแต่ว่า
เออ ขาด
มาอยู่แล้วแต่ว่าแต่ตามปกติก็ได้ สิไปส่งขึ้นขึ้นรถให้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย รถเขาสิออกจักโมงแล้วนี่
นะ อยู่ก็ปอง
เอาไปทางไหน
มาปองอยู่ก่อน
ไปปองพี่บ่
หอดหลุดไว้ มันจะหอดหลุดไว้
ส่วนเราก็มาส่งแล้วมื้ออื่นก็ทำงานต่อพี่น้องก็บืน
สิหอดไว้หลุดคันใดจะออกไว้
บุกบืนทำงานแหน่มื้ออื่น ก็น่าสิ เจ็บก็อดเอาหั้นน่ะพี่น้องเพราะว่าคันบ่เฮ็ดก็ พวกใช้จ่าย
สิเมื่อนสร้างแบ่ง
เป็นไง
ไม่ใช่ จะออกแล้ว
อืม
บ่ได้พักกันได้หรอก อันนี้ถึงบ่
เป็นลูกเครื่อง
พันอยู่เลย
อันนี้เมื่อไว้ เฮ้
ไว้บ่
ไว้โอ้ยเจ้าคุณเจ้าไรเจ้าไรบ่ทันกันหาไป เจ้าคนเมือง
พันได้ไปเนี่ย
คนเดียวบ่
แม่น
เอาแม่เลย
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องส่งแล้วแล้วก็สิได้ ไปย่างเนาะพี่น้อง ไปเลาะเบิ่งตลาดจักหน่อยพี่น้องเอ้ย บางทีก็ไปซื้ออันนั้นให้เพิ่นแหล้วพี่น้องแล้วก็ สิเอาเงินไปเปลี่ยนแหน่พี่น้อง เปลี่ยนเงินเติมน้ำมันบ่แม่นหยังดอก เติมน้ำมันไว้ก่อนพี่น้อง ไปเบิ่งเด้อพี่น้องพาพี่น้อง เราจะไปเลาะเบิ่ง
นี่จะพี่กดไปบ่
ครับเนาะไวแท้วะ
สามสิบห้า
ตลาดใหญ่อยู่ในสวรรค์นะพี่น้อง
ใหญ่ได้
น้อยละนะ
ตัวนี้บ่อะไรเจ้าซาดอยหาสิก็ได้แม่ กันนั่นได้ แต่แบบนี้
ซื้อกระเป๋าว่าซั่นพี่น้อง
เอาเราเอาตัวนี้โลดเอาเป็นแพรของไทย กันนำได้ เป็นบ่แพงเด้ ใหญ่เหมือนจำเจ้าซีไซบักเลิกๆค่ะ อืม
เครื่องเงินบาทดิ
เงินบาทบ่ สี่ร้อยเศร้าบาท
เงินบาท
โดย
มันคือเพลง
เอาสี่ร้อยถ้วนแม่
นะพี่น้องไอ้
ไปดี
พากันได้หยังแหน่ไปเลาะตลาดนะ
ไปส่งลงลุงมาแล้วบาทนี่ ได้ได้นี่ นี่คุณนี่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 
โอ้แม่คุณได้ของดี <laughs> อืม
นี่คุณได้แต่ของดีพี่น้อง
พอเฒ่าเด้ ได้ใบเดียวเออหาใบยาซะนะ
เอาแบบไปเบิ่ง
เมื่อตลาดได้ใบเดียว <laughs>
ไปปันไดเนาะ
เอานะเราก็ลงออกมาแล้วพี่น้องออกมาแล้วก็มาเรื่อยแค่นี้นะพี่น้องเนาะ พากันไปซื้อเครื่องซื้อของซื้อแนวน้ำอยู่น้ำกินแล้วก็ สิไปไปทางใดต่อบัดนี้น่ะเมื่อบ่
กลับเมื่อ กินแมงกับบ่ได้กินแต่แกนไม้นี่ได้
เข้าวัดบ่ อ้าวมีธรรมะธัมโมอีกอะ <laughs> ไปวัดซะก่อนว่าซั่นพี่น้องไปอันนั้น
แม่เกี้ยวสิไปวัดพี่น้อง
ถ่ายรูปให้อันนั้นลุงๆเบิ่งคือ บ่ใจบอกเนาะพี่น้อง
นี่เด้เด้กูสิไปวัดก็ได้
<laughs> หลาย
สมควรอยู่บ่ไปวัดพี่น้อง
โอ้ย <laughs> สินจับแล้วจนจนบ่เห็นสิกะโตแล้วพี่น้องเอ้ย
ปื้อบ่
<laughs>
มีสันบ่ มีแต่สินบ่มีสีสันพี่น้องเอ้ย
ว่าหยอกเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ว่าถือสาเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมเราหยอกกัน
อืม เว้าหยอกเป็นธรรมดาเล็กๆน้อยๆนะ
เอาไว้ลอย แนวลิ้นค่ะ
โอ้ยไปให้มันม้างหั่นบ่
ฮะ
ไปให้มันม้างหั่นบ่
มาก็เลยให้มันถือหิวหายหิวนี่
ดึงถิ่มแล้วนะมื้อนี้ พอก็เบิดสองแสนกว่าแล้ว
ไป
<laughs> ไปแล้ว
ยัง อันนี้แม่ยาดีกับปอดลำไส้เนี่ย
ซื้อ บ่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  เพิ่งบ่เพิ่งบ่มาแหละ
โอ้ยเบื่อดิเบื่อควรยาดิพี่น้องเลย
มีแต่ มีแต่
เมา
มีแต่หักไม้ที่ดีอันเส้นน่ะมันบ่มีบ่ไอ้เขา ถามบ่ดูว่า
มีบ่
ถามบ่ดูว่า
ดีเสร็จนะ
อืม
ว่าไปไปเอาไปพามกันหน่อย
ไปไป
เขาขายดี
พี่น้องไปเบิ่งดูเราสิไปถามมัน ยาดีเส้นเนาะ แล้วก็มันเป็นดีเส้นเราลองไปต้มลองกินเบิ่งอะนะพี่น้องมัน มันเจ็บมันบ่ไหวเนาะพี่น้องอาการมันเจ็บแรงแหละ สิมาถามเบิ่งแล้วก็สิ มันสิพออันนั้นกินบ่หรือจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ กินแล้วมันสิเซาบ่จั่งใด
ยาแก้เสร็จนี่ลูก ยากินยาตก
ต้มมะ
ยาตก หาเขาสิ
เจ็บเจ็บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็บเส้นเจ็บเอ็นอะไรกับ อันนี้หลายปานใด
พอละ ไหนสิ
สามสิบพันบ่
เออ เดี๋ยวที่แปดทุ่มโต แม่ แม่ซื้อไปหวังได้นี่นะ สี่ถุงแสนน้ำแม่เจ้าบอกให้มัน สี่ถุงหาที่พันเลย ยาดีอันนี้ของด้านสัตว์
อืม
เอานี่ เขาจะแก้กันอันนี้ไทยเมบ่
เท่าใด
สามห่อหาสิ
แล้วราคาคือรุ่นต้องเลย
สามห่อ มันต้มช่องหมอบ่
มันสิ อ่าพวกเจ็บเส้นเจ็บเอ็นหั้นใดอืม
เจ็บเจ็บเอ็นกระดูกข้อ
อืม มึงก็ลองเบิ่งพี่น้องมันสิเซาบ่หรือจั่งใดเนาะแล้วก็
แม่พูดยังถืออีกได้มาเสียบก็ถือ
ลองลองกินเบิ่งพี่น้องว่ามันสิเฮา <laughs>
บางเสียบก็ถือ
ลองปัวไปหลายทาง ว่ามันถูกก็ก็อานั่นเนาะพี่น้อง
แม่ก็ถือก็หานจ้ะนี่แหละแม่มาเอาไปแหละ <laughs> แม่มาบางหันเพิ่น